สำหรับ Man of the Match นะครับ สำหรับทั้งสองสนามนะฮะใครเล่นโดนเองสุดครับรับไปเลยครับเสื้อจากยูเวนด้าครับ เสื้อกีฬาสวยๆครับจากยูเวนด้าครับ เล่นดีเราก็แจกครับ ทำมีความสุขเราก็ดีใจครับ เอาละครับมาดูฟรีคิกลูกนี้ครับของ อี เทค ครับ อี เทค ยังคงนำอยู่ สองหนึ่ง ใช่ไหม ครับพี่หลงใช่ป่ะ อี เทค ยังคงนำสุรินทร์อยู่ที่ สองต่อหนึ่ง นะครับ หรือว่าเป็นทีมสวนตารางทั้งคู่ มาดูครับว่า ลูกนี้ฟรีคิก โอ้โหนิดเดียวครับแม่ บอลมันเหินออกไปนิดเดียวเท่านั้น มาทางขวาครับกระโดดขึ้นมา หมายเลขสิบห้าบังเอาไว้ครับ จังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่าฟาวล์ครับ ให้เป็นทางด้านของสุรินทร์ครับได้เป็นลูกฟรีคิกครับ สุรินทร์ครับยิงฟรีคิกลูกนี้ฮะ เข้ารับไปเลยครับน้ำมันมวย หนึ่งแพ็ค เข้าตูเดียวรับไปเลยหนึ่งแพ็ค เอาละครับ โอ้โหแล้วแม่ซ้ำไปชนเสาครับมาที่หมายเลขเก้าครับแม่เตะทิ้งออกไปครับเป็นลูกเตะมุมครับ เอาละครับสุรินทร์บอลหักยกขึ้นมาโมง แล้วก็จบไป ทีครับแม่ ผู้สาประตูครับยังทุบไม่ได้ เอาละครับโยนยาวขึ้นมา บังบังเอาไว้ บังไม่ออกหลังครับจังหวะนี้ออกไปแล้วครับ เอาละครับสุรินทร์ไปครับอยู่ทางขวา ขวายกมาเห็นเพื่อนขยับมาแล้วครับหมายเลขเก้าหมายเลขเก้ามาเองเข้าซ้ายแล้วเปิดมาแม่ยังสกัดออกหลังไม่ได้ เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งโยกมาเสาสองไม่ถึงครับออกข้างไปก่อน เอาละครับหมายเลขยี่สิบสาม ไปไม่ถึงครับมาทางขวาครับคุณยิง ถึงอ้าวแล้วเสียไปครับมาที่ยี่สิบหกยี่สิบหกจ่ายไป ไม่ถึงครับอ้าวแล้วจ่ายพลาดไปเองครับ ยัดเข้ามา ทางขวา ให้มา เพื่อนเพื่อนเรียกไม่ให้แล้วยิงเองครับข้ามคานออกไป บอลตัดฉลับครับได้ลูกเตะมุม ยกมาเสาสองแล้ววนเล่ลูกนี้มงสกัดทิ้งออกไปก่อนครับแล้ววนเล่ยัดมาอีกที แม่ บอลออกไปแล้วครับเป็นลูกทุ่มของจีเทค เอาละครับ มาที่หมายเลขยี่สิบสามคืนหลังไป สิบสอง สิบสองให้มาที่หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดตั้งป้อมได้ลองส่องไกลลูกนี้ก็ข้ามคานออกไปครับไม่ตรงกรอบด้วยครับ คู่นี้นี่มีผลต่อประกันภัยทั้งคู่ครับ อันดับสองเจออันดับสามครับ ก็ขออภัยครับอันดับสามเจออันดับสี่ฮะ ทุ่มขึ้นมา ทางขวาบอลยังไม่ออกครับพี่หมูต่อยกลับไปแล้วเป็นบอลของจีเทคเกี่ยวเท้าเท้าซ้ายครับจีเทคจีเทคยิง ยิงอีกทีก็เข้าสองผู้รักษาประตูครับแล้วสวนเร็วเลยครับมาทางขวา ทางขวาเพื่อนเรียกบอลตรงกลาง ตรงกลางจ่ายสายตรงมาไม่ถึงครับแม่ ลูกทุ่มครับทุ่มขึ้นมา ไปที่หมายเลขเก้า หมายเลขเก้า เปิดยกขึ้นมาที่สิบห้าครับพักอกให้เพื่อนแล้วเป็นบอลของจีเทคครับสวนมาทางขวาทางขวาเอ้าแม่ไม่รู้กันครับไปเสียบอล เอาละครับทางขวาเปลี่ยนแกนทางซ้าย ทางซ้ายให้มาทางขวาอีกครั้งหนึ่ง แล้วจริงมาโอ้โหผู้รักษาประตูยังปัดออกหลังไปได้ครับเป็นลูกเตะมุม โอ้โหแล้วเปิดยัดเสาแรกเลยครับ เป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มมา ยังได้ทุ่มอีกครั้งนึงครับหมายเลขสิบห้า ที่หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าให้ทางขวาขวาตัดสินใจจริงแม่ ตรงตัวผู้รักษาประตูครับ ผู้รักษาประตูให้มาทางขวา ทางขวาให้มาตรงกลางสิบสามเปลี่ยนแกนมา โดนตัดบอลไปได้ตรงกลางหมายเลขสิบครับกระชากเกมแดนกลางแล้วยิงลูกนี้ก็ฉลับศีรษะผู้เล่นของทางด้าน จีเทคครับออกหลังไป แล้วมาได้แหม่ชาร์จไปก่อนได้อีกทีนึงก็ไม่ได้ครับโอ้โห ใจหายใจคว่ำเลยฮะ โยนยาวมาจับบอลลงได้สวยครับที่สิบหกให้มาแล้วทำชิงหลุดปลายเท้าครับยังได้อีกครั้งหนึ่งครับ จีเทค แม่แล้วผู้ตัดสินครับ เป่าฟาวล์ครับโอ้โหเจ็บเลยฮะ ดูเพื่อนด้วยครับ อยู่กับทางผู้ตัดสินนะไปฮะ จังหวะห้าสิบห้าสิบนะครับ บอกไว้เลยนะครับว่าเตะได้เตะกันเองนะฮะ คู่ต่อสู้ไม่เจ็บเราเองก็ไม่เจ็บครับ เพราะว่าบางจังหวะมันอันตรายครับล้ำได้ก็ล้ำเลยฮะ เจ็บมานี่มันนานครับ แล้วก็อย่าลืมนะอาทิตย์ที่จะถึง ที่สนามศรีราชาอารีนาครับฟุตบอลโปรคารีสเวทครับ ชิงเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทครับ แข่งกันทั้งหมดห้าสัปดาห์ และสัปดาห์สุดท้ายเราจะมาชิงกันที่นี่ครับ ที่บ่อวินแห่งนี้ครับสิบหกทีมสุดท้ายครับ โดยแชมป์แต่ละสนามนะเราจะเอาสี่ สี่ทีม สี่ทีมนะฮะเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายแชมป์ได้ ห้าพัน นะในแต่ละสนาม เงินรางวัล ไม่รวมแบบนัดชิงนะฮะนัดชิงที่ชนะหายนะ ค่าสมัคร หนึ่งพัน บาทเท่านั้นทีมไหนสนใจ อยากจะสมัครครับอยากจะลงทำการแข่งขันครับสอบถามรายละเอียดแล้วก็ไปดูในเพจสนามบ่อวินอารีนาหรือจะเป็นเพจโปรคารีสเวทก็ได้ฮะ ดูรายละเอียดครับแล้วก็ สอบถามจากทางสนามได้ครับ เรายินดีให้คำปรึกษานะฮะ คือตอนนี้ก็มีทางด้านของอินเตอร์บ่อวินครับเดี๋ยวจะลงไปแข่งขันที่ศรีราชากับเราด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะ ส่วนที่นี่ก็เราก็ยังจัดลีกกันเหมือนเดิมครับในวันอาทิตย์หน้าครับ ยังเป็นลีกมาตรฐานเหมือนเดิมครับอ้าว ยังไงครับ จีเทคครับทิ้งห่างเป็น สามประตูต่อหนึ่งครับ สามประตูต่อหนึ่งฮะโอ้โห มาแล้วครับงานยากของสุรินทร์มาแล้วฮะ อ้าว เข้าเลยครับแม่ มาแล้วครับหมายเลขสิบสองครับโอ้โห นำอยู่แป๊บเดียวครับตอนนี้โดนตีตื้นขึ้นมาเป็นสองประตูต่อสามครับ ไม่ยอมง่ายๆครับโอ้สนามที่สองครับระวังกันด้วยฮะ รับใบเหลืองไปครับขอโทษกันด้วยครับจังหวะนี้เจ็บจริงฮะ แหม เซฟได้เซฟกันด้วยครับจังหวะห้าสิบห้าสิบฮะ สวัสดีนักกีฬาครับสามกีฬาตัวผลการแข่งขันครับ แข่งเสร็จครับแพ้ชนะก็นั่งกินเบียร์ด้วยกันเหมือนเดิมฮะ
ครับเจ็บเลยนะจังหวะนี้นะ ผู้เล่นของ The Lion นะผู้เล่นของ The Lion นะฮะเดี๋ยวขอฝากไว้ด้วยนิดนึงนะ มีนักเตะคนหนึ่งนะที่เครื่องแต่งกายไม่เหมือนเพื่อนนะฮะ นัดหน้าขอให้เหมือนกันนะครับ กางเกงดำถุงเท้าดำนะฮะ หมายเลขสิบนะฮะนัดหน้าขอให้เหมือนกันนะครับ ไม่งั้นจะไม่อนุญาตให้ลงสนามแล้วนะครับ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่เดอะไลออนนะฮะรวมไปถึงทุกๆทีมด้วยนะครับในทุกๆการแข่งขันนะครับทุกแมตช์ทุกอาทิตย์นะครับ เอาละครับกลับสู่เกมสนามสี่กันต่อครับ ตอนนี้สนามสองผลเป็นยังไงครับพี่พล
สามสองเหมือนเดิมนะ The Lion ส่งนำอยู่ครับ
ยังคง ยังคงนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งใช่ไหม สองประตูต่อหนึ่งเนาะ
สามสอง
สามสองนะฮะสกอร์เท่ากันทั้งสองสนามเลยนะตอนนี้ เวลายังเหลืออยู่ครับ สำหรับ ผู้ ต่อไปครับคู่สุดท้าย คู่สุดท้ายนะครับ ถ้ามาถึงแล้วครับเอาใบส่งตัวนักกีฬาที่โต๊ะอำนวยการนะฮะแล้วก็ แต่งกายให้เรียบร้อยเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวจบสองคู่นี้เราจะทำการแข่งขันกันต่อฮะ ทันทีเลยฮะ เอาละครับ สุรินทร์สุรินทร์สวนขึ้นมาเปิดคืนหลังมาบอลจังหวะแรกไม่ดี คืนไปทางขวา จ่ายมาไม่ถึงครับทีเทกันได้เป็นบอลของสุรินทร์ ไปที่เบอร์สิบเอ็ด ถูกเตะยัดมา เป็นลูกเตะมุมครับของทางด้านทีเทคฮะ ก็อย่าลืมครับใครที่รักในกีฬาแบดมินตันครับ อยากมีลูกเก่งเหมือนน้องเมย์ฮะ ด้านบนเรามีสนามแบดมินตันครับ สิบสี่คอร์ตมาตรฐานครับ ใช้บริการได้เลยฮะ มีรองเท้ามีไม้แบตมีทุกอย่างครับ bowin arena ช็อปเลยฮะด้านขวาครับทางไปห้องน้ำครับ เอาไม้แบตมาเปลี่ยน สายเอ็นก็ได้ฮะเรามีให้บริการครับ เอาละครับจังหวะนี้ยังไงเตะทิ้งออกไปก่อน รับไว้ได้ แล้วเร่งเร็วมาเลยครับสุรินทร์ทะลุมามาที่สิบห้าเอาแล้วหลุดมายิงด้วยซ้ายโอ้โหติดขานิดเดียวครับไม่ได้ประตูตีเสมอครับ แต่ทำกันได้สวยครับ มาทางขวาแล้วกระโดดนิดเดียวแต่ไม่ผ่านผู้รักษาประตูฮะ มาที่หมายเลขสิบ หมายเลขสิบไปทางขวา จ่ายมาติดครับ หมายเลขสิบห้าบอลยังไม่ออกครับเล่นต่อไป เข้าชาร์จไม่โดนครับหมายเลขสี่ของทางด้านสุรินทร์ เป็นลูกทุ่มครับของทางด้านสุรินทร์ สุรินทร์ฟุตบอลคลับรับทุ่มมาเปิดให้เพื่อนเล่นต่อไม่ได้ครับลูกนี้ สามสองครับสกอร์ทั้งสองสนามครับ สำหรับอาทิตย์หน้าครับเตะกี่โมงอะไรอย่างไรนะครับ สามารถเข้าไปเช็คได้ที่ เพจ bowin arena ครับ แล้วก็เช็คตารางคะแนนของตัวเองครับอัปเดตล่าสุดฮะ แล้วก็ดาวซัลโวครับของแต่ละดิวิชั่นครับ ยิงกันไปเท่าไหร่แล้วก็ ไปดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมติชมนะ ติชมคาสนามนะครับทีมงานทุกท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดตามให้เราด้วยครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะฮะ เอาละครับสุรินทร์ เปิดมาเสาสองครับเคลียร์ บอลกระดอนออกหลังไปครับได้เป็นลูกเตะมุมครับ แล้วจังหวะนี้ครับสนามสองเป็นจังหวะฟาวล์ของทางด้านเด่นดันลอยฮะ โดนฟรีคิกของ The Lion ครับ เอาละครับมาที่สนามหนึ่งก่อนครับยิงแม่ยังสวนกลับไม่ได้ครับ มาที่หมายเลขสี่หมายเลขสี่ทำชิปโอ้โหแรงไปนิดเดียวครับหมายเลขสิบหมายเลขสี่ เอ่อ คิดว่าเข้าใจกันนะ ออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มครับของทางด้านสุรินทร์ครับ ฟรีคิกลูกนี้ครับสนามสองแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เป็นทางด้านของ The Lion ครับทิ้งห่างเป็นสี่ประตูต่อสอง ใช่ไหมพี่นนท์ ทิ้งห่างทางด้านของเด่นดันลอย เป็นสี่ประตูต่อสองครับ แล้วสนามหนึ่งครับสุรินทร์ครับแหม่จังหวะเมื่อสักครู่นี้ชาร์จพลาดครับ เปลี่ยน
เด่นละลอยนี่ออกนำมาก่อนด้วยนะ แถวกลางเลย
ขณะที่สนามหนึ่งตอนนี้ก็ ยังเสมออ่ะขอไปครับสกอร์ยังเท่าเดิม ยังคงสามสองอยู่เหมือนเดิมฮะ มียาดองไหมขอยาดองหน่อย ยาดองกับมะขามเปียกนะ เบียร์มันยังไม่มีนะพี่ เพลงนี้ก็ต้องยาดอง ยาดองกับลาบก้อยอะไรอย่างงี้ ต้มแซ่บนะ อ่ะพิเศษเลย แล้วยิงโอ้โหลูกนี้ไม่ได้ครับแล้วสุรินทร์สุรินทร์จะสวนกลับมาครับทางซ้ายเปิดมาที่หมายเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดมองหาเพื่อนไปทางไหนดี สวีธนาทิตนะครับเอาละครับแล้วมาทางขวา คืนหลังมา มา ตรงกลางยกขึ้นเกี่ยว หมายเลขสองไม่มีใครครับเปิดยาวขึ้นหน้ามาครับเข้ามือผู้รักษาประตูฮะ มาที่หมายเลขสอง ให้มา คืนมา ตรงกลางครับ ให้มาที่สิบห้า สิบห้าโอ้โหแล้วจ่ายตัดหลังมาสวยเอาจังหวะสุดท้ายบอลลั่นไปเอง หมายเลขสี่ครับเตะอัดได้ตั้งเตะหน้าประตูขึ้นมา ยกมาครับ เตะออกข้างไปฮะ จ่ายมา แล้วพลิกยิงลูกนี้เอาไปครับเข้ามือสาวตูแล้วจะสวนกลับมาทางซ้ายหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดเพื่อนเติมขึ้นมาทางซ้ายแล้วจ่ายมาโอ้โหจังหวะแรกครับแต่พลาดไปเองครับ เป็นหมายเลขสิบเอ็ดครับจังหวะนี้ ปล่อยโอกาสทองหลุดมือไปครับ แล้วสนามสองมาอีกแล้วครับ The lion จ่ายย้อนหลังไปเอง บอลยังไม่ออกครับสนามหนึ่งจีเทคจีเทคให้มามาทางซ้าย แล้วยิงตรงตัวครับกระชอก ยังช่วยกันได้ดีครับเกมรับ บอลมีโอกาสขึ้นมาครับมาทางซ้ายที่หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดให้ที่ตรงกลางให้ที่สิบห้า สิบห้า แล้วจ่ายมาสุดเส้นหลังตวัดกลับไปครับติดเอาแล้วไปแย่งกันเองครับสิบห้าไปแย่งบอลมาได้ ออกข้างไปครับเป็นบอลของยู ทุ่มคืนหลังไปครับ จ่ายมาโอ้ยแล้วไปสุดปลายเท้าฮะภาษาชาวบ้านเรียกว่าสุดตีนนะลูกนี้ ตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับจีเทค เอาแล้วผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นทางด้านของ จีเทคครับเอาชนะ ทางด้านของสุรินทร์ฟุตบอลคลับไปครับสามประตูต่อสองครับโอ้โห แล้วก็ขอ man of the match ด้วยฮะรับไปเลยครับเสื้อจากยูริก้าครับ ส่วนทางด้านของสุรินทร์ครับแพ้วันนี้ไม่เป็นไรนะ อย่าลืม เบียร์กระป๋อง สิบสองกระป๋องนะ แล้วก็สนามที่สองครับจบลงครับเป็นชัยชนะของทางด้าน The lion ครับเอาชนะ